สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนังสือเสียงจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กับดิฉันยุรวัฒน์ผิวหนังดีเช่นเคยค่ะกับหนังสือเล่มเจ้าชายน้อยนะคะยังคงอยู่กับหนังสือเล่มนี้ตอนที่ ยี่สิบหก แล้วค่ะเนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมรับฟังกันค่ะ ใกล้ๆกับบ่อน้ำมีกำแพงหินเก่าๆเมื่อฉันเดินกลับจากงานของฉันในตอนเย็นวันรุ่งขึ้นฉันสังเกตเห็นเจ้าชายน้อยของฉันแต่ไกลเขานั่งห้อยเท้าอยู่บนกำแพงนั้นและฉันได้ยินเขากล่าวว่า เธอจำไม่ได้หรือเขากล่าวไม่ใช่ตรงนี้ทีเดียวหรอกนะ มีอีกเสียงหนึ่งตอบเขาอย่างแน่นอนเพราะเขายืนยันว่าใช่แน่วันนี้แหละเพียงแต่ว่าไม่ใช่ตรงนี้เท่านั้นฉันเดินตรงไปยังกำแพงฉันมองไม่เห็นหรือแม้แต่ได้ยินเสียงใครเลย อย่างไรก็ตามเจ้าชายน้อยตอบอีก แน่นอนเธอคงจะเห็นว่ารอยเท้าฉันเริ่มที่ตรงไหนบนพื้นทรายเธอก็เพียงแต่รอหน่อย ฉันจะไปหายังในที่นั่นในคืนนี้ ฉันอยู่ห่างจากกำแพงประมาณยี่สิบเมตรได้และฉันก็ยังมองไม่เห็นอะไรเลยอยู่เช่นเดิมเจ้าชายน้อยก็ยังคงกล่าวสืบไปหลังจากเงียบไปสักครู่ เธอมีพิษดีใช่ไหมเธอแน่ใจว่าจะไม่ทำให้ฉันเจ็บปวดนานๆนะ ฉันหยุดยืนนิ่งงันใจเสียวสะท้านฉันยังไม่เข้าใจตอนนี้ไปเสียก่อนเขากล่าวฉันอยากจะลงละ ดังนั้นฉันจึงลดสายตามองที่เชิงกำแพงแล้วฉันก็กระโดด